Do you want to know?
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวโคมไฟพกพาไร้สายนะครับ OLIGHT Obulb เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะ ด้านในมีอะไรกันบ้างนะครับ ด้านกลางของกล่องนะครับ OLIGHT Obulb เนี่ยโคมไฟพกพาจะมีการบอกรายละเอียดสเปคความสว่างในแต่ละโหมดนะว่าสว่างกี่ลูเมนนะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะ และก็ทดลองใช้กันนะ บอกได้เลยว่างานดีมากแบรนด์นี้ไม่ต่างจากพวกแบรนด์ Fenix หรือว่า Nitecore เลยนะ แต่แบรนด์ของ OLIGHT เนี่ยออกแบบการใช้งานและพกพาได้ง่ายกว่านั่นเองนะ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แค่แกะกล่องนะครับก็เห็นใบสีเหลืองที่เขาอธิบายการใช้งานตั้งแต่เริ่มเลยนะว่าต้องทำอะไรบ้างนะ เห็นโคมไฟเล็กๆแบบนี้นะครับผมแอบไปดูรีวิวช่อง YouTube ต่างประเทศมานะ บอกได้เลยว่าเป็นโคมไฟพกพาแบบนี้ เล็กๆแบบนี้แต่สว่างไม่ใช่ย่อยเลยนะ แถมการกระจายแสงก็ดีอีกด้วยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับจะมีสายชาร์จ เอ็ม ซี ซี หนึ่ง แอมป์แบบแม่เหล็กอย่างดีนะมาให้ หนึ่ง เส้นเลย และเหรียญ OLIGHT นะเป็นกาวด้านหลังนะสำหรับติดกำแพงสำหรับไว้เก็บโคมไฟพกพานั่นเองนะสามารถดูที่รูปได้เลยนะวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟ OLIGHT Obulb นั่นเองนะและก็คู่มือการใช้งาน ส่วนราคาขายในประเทศไทยนะครับก็จะอยู่ที่ราวๆเก้าร้อยหกสิบ บาทนะแต่ใน OLIGHT Thailand เนี่ยที่ผมทราบมานะเขาจะขายถูกกว่านี้จะขายอยู่ประมาณ แปดร้อย บาทนะยังไงก็เข้าไปดูแล้วก็เช็คราคาเทียบกันดูเองนะสำหรับใครที่จะซื้อนะผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้รายละเอียดของคลิปละกันนะก็ไปกดสั่งซื้อกันเอาเองละกันนะครับ ตัวสายนะครับจะเป็นคลิปแม่เหล็กตรงฐานนะครับถ้าโคมไฟแบตเต็มเนี่ยจะขึ้นไฟเป็นสีเขียวนะจะบอก status และขนาดไฟที่มันไม่เต็มเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีแดงนะตอนชาร์จนะบอกได้เลยว่าคลิปแม่เหล็กของ OLIGHT นะครับติดแน่นทุกรุ่นนะครับไม่ได้หลุดง่ายๆนะแม้จะเขย่าแบบนี้นะครับ ส่วนการใช้งานนะครับสามารถเป็นโคมไฟหัวเตียงก็ได้นะหรือจะเป็นไฟนำทางกลางดึกนะเวลาเราเดินไปเข้าห้องน้ำก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะหรือว่าคนที่ชอบแคมปิ้งเนี่ยมักจะเอาเจ้า OLIGHT Obulb ตัวนี้เนี่ยไปใช้ในเต็นท์นะเป็นโคมไฟพกพานะสะดวกมากๆเลยหรือว่าจะใช้เป็นไฟฉุกเฉินนะเพราะว่าเจ้า OLIGHT Obulb ตัวนี้เนี่ยจะมี Flashing Red นะเป็นไฟสีแดงกะพริบแบบนี้นะก็สว่างเลยทีเดียวนะสำหรับโหมดนี้นะ สำหรับโคมไฟนะครับจะมีให้เล่นด้วยกัน สี่ โหมดระดับด้วยกันนะ โหมด Low ก็คือความสว่าง สามจุดห้า ลูเมนนะ ก็สามารถ runtime อยู่ที่ ห้าสิบหก ชั่วโมงนะครับ และส่วนโหมด High นะจะเป็นความสว่างอยู่ที่ ห้าสิบห้า ลูเมนนั่นเองนะ runtime อยู่ที่ สาม ชั่วโมงนะครับ ส่วนโหมด Red Light นะจะเป็นโหมดไฟสีแดงนะ มีความสว่างอยู่ที่ เจ็ด ลูเมนนะ runtime อยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ ส่วนโหมด Flashing Red นะความสว่างอยู่ที่ เจ็ด ลูเมนนะ เป็นโหมดกระพริบนะ สามารถใช้เป็นไฟฉุกเฉินได้นะ runtime อยู่ที่ สามสิบ ชั่วโมงนั่นเองนะ และตัวนี้จะมี Memory Mode นะ Last Use นะ สามารถบันทึกโหมดไฟครั้งสุดท้ายได้นั่นเองนะ ถ้าเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะค้างอยู่ที่โหมดนั้นนะ อาทิตย์เราเปิดโหมด Red Light นะ ไฟสีแดงเนี่ย เมื่อปิดไปแล้วเปิดใหม่เนี่ย มันก็จะเป็นโหมดที่เป็นไฟสีแดงอยู่นั่นเองนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้มีระดับการกันน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ โดนน้ำกันฝนได้อย่างแน่นอนนะครับ เห็นภาพในเว็บของ OLIGHT เนี่ยเขาเอาเจ้า OLIGHT ตัวนี้เนี่ยไปลอยในสระน้ำนะครับ มันจะลอยขึ้นมาแบบนี้นะ และทาง OLIGHT เนี่ยก็มีการเคลมว่ามีการทดสอบการ drop test ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรกันเลยทีเดียวนะ ป้องกันการตกหล่นหรือว่าการกันกระแทกได้นั่นเองนะครับ การเปิดการใช้งานนะ สามารถกดที่ฐานตรงสวิตช์ก็ได้เช่นกัน หรือว่าจะกดที่ด้านบนก็ได้นะ การเปลี่ยนโหมดเนี่ยก็กดค้างที่ สอง วินาทีนะ คือโหมดการใช้งานของเขาเนี่ยใช้งานง่ายมากนะ เข้าใจได้ง่าย โดยรวมนะครับ วัสดุที่ฐานเนี่ยดีมาก เป็นยางนะ เพื่อช่วยในการยึดติดกับพื้นนั่นเองนะ และตรงโคมไฟเนี่ยจะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ เหมือนพวกหลอดไฟ แอล อี ดี นะ แต่จะแข็งแรงกว่านะ แต่โดยส่วนตัวนะ ผมชอบตรงคลิปแม่เหล็กของ OLIGHT มากๆเลยนะ มันติดได้แน่นและเอาไปใช้งานได้จริงๆนะ การกระจายแสงเนี่ยก็ทำได้ดีและกว้างมากๆนะ แสงที่ให้ออกมาก็จะดูแบบว่านวลตานะ ไม่แข็งจนเกินไปดูแบบซอฟต์ๆนะ ให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นแบบ warmy นั่นเองนะ รายละเอียดทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ใต้ description ของคลิปนี้นะ ก็ไปกดสั่งซื้อกันเองนะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ